สวัสดีค่ะ TUMZ Chanel สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ใครไปเที่ยวสงกรานต์กันบ้าง ยกมือขึ้น วันนี้ก็ไปไปทำงาน วันนี้มีงานตอนบ่ายจ้ะ ตอนเช้าก็เลยตื่นมารีบทำกับข้าวแต่เช้าเลย ได้ไก่เหนียวมานะคะ ก็จะมาลาบไก่เหนียว ลาบเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ตอนที่ทำอ่ะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าทำแต่เช้านะคะ นี่ลาบไก่เหนียวนะคะ ลาบไก่เหนียวของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็กระดูกไก่ก็ไม่ยากอะไรค่ะ ต้มน้ำซุป ต้มน้ำซุปซุดร้อนๆ ให้มันได้แซ่บๆค่ะ ลาบไก่มันก็ต้องมีน้ำซุปกินกับเนาะ ลาบแบบบานๆนี่นะคะ คั่วหอมคั่วกระเทียม เอ้ยตำหอมกระเทียม ตะไคร้ข่านะคะ ผัดทีเนี้ย ผัดลงไป เจียวหนังไก่ มีมะเขือพวงด้วยนะคะ ไก่อันนี้เป็นไก่สำหรับทำน้ำซุปนะคะ ไก่เหนียว ไก่เหนียวไข่ไก่บ้านเราก็คือไก่ ไก่แม่ไข่ที่มันไม่ออกไข่แล้วอะเนาะ ก็น่าจะเป็นไก่เหนียวแหละ ไก่บ้านเรา แต่ว่าพอซื้อไก่เหนียวมาทำอย่างเงี้ย มันอร่อย มันเหมือนเรากินลาบไก่บ้านอะก็เอาหนังมาเจียวให้มันกรอบนะคะ เนื้อไก่เราก็เอามาสับทำลาบ แล้วก็ส่วนที่เหลือกระดูกมันก็ต้มต้มต้มน้ำซุปเลย อร่อย ใครได้ไปเที่ยวที่ไหนไปรดน้ำพระกันที่ไหน ไปส่งน้ำพระกันบ้างจ้ะสงกรานต์ สงกรานต์บ้านเราเงียบไหม ที่บ้านเราเป็นเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะที่เยอรมันก็จะเป็นเทศกาลเออสเติร์นเนาะ เทศกาลไข่ เทศกาลไข่เริ่มพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ย พรุ่งนี้เขาจะกินปลาก็คือ Karfreitag นะ เขาจะกินปลากันนะคะไม่กินเนื้อสัตว์งดกินเนื้อสัตว์กินแต่ปลา มันเป็น แต่ละที่เขาก็มีขนบธรรมเนียมแต่ละแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ กินไปแล้วค่ะ ข้าวเหนียวบายเกลือ กินเป็นบ้าข้าวเหนียวบายเกลือ นึ่งร้อนๆแล้วมันหิวเนาะ ก็เลยเอาเกลือป่นมาโรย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 แล้วกินร้อนๆนะอื้อหือ อร่อยเนี่ย กินไปแรกเต็มติ่มนะเนี่ย พูนเลยจ้ะ ที่มันแหว่งแหว่งแหว่งเนี่ยคือ ใส่บายเกลือไปแล้วบายเกลือกินไปแล้ว หิวไงเห็นแล้วมันหอมมัน นึ่งข้าวเหนียวแล้วมันหอมอ่ะแล้วนึ่งร้อนๆอ่ะกินกับเกลือเอาเกลือทาหน่อยนึงนะอร่อยหวานนะคะ เขาจะเล่าเรื่องให้ฟัง ไปต่อทะเบียนรถปีนี้เพิ่งจะเป็นปีแรกที่ว่าไปต่อทะเบียนรถเองนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าทะเบียนรถขาดมาสี่เดือนแล้ว มันก็มีค่าปรับไปนะคะ ค่าไปตรวจรถที่นี่ก็คือขับไปที่ศูนย์ตรวจรถเลยนะคะ ขับไปที่ศูนย์ตรวจรถทำทำนัดก่อนแล้วก็เอารถไปตรวจสภาพเช็คสภาพเขาก็เช็คตรวจสภาพเหมือนรถบ้านเราเหมือนเราเอารถไปขนส่งไปต่อทะเบียนละค่ะ ทั้งหมดต่อภาษีไปมันขาดมาสี่เดือนแล้วนะคะทั้งหมดไปก็ร้อยสามสิบหกยูโรนะคะ ร้อยสามสิบหกมีเศษด้วยก็เป็นร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเจ็ดยูโรนี่แหละค่ะต่อภาษีปีนี้นะคะที่นี่ภาษีรถยนต์หนึ่งค่ะภาษีรถยนต์เนี่ยพวกรถเก๋ง สองปีต่อครั้งนะคะ จากรายละเอียดที่ที่เรารู้มาที่เราดูมา ถ้าใครไม่รู้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันเยอะคือเข้าไปที่ว่า TÜV ไปต่อ TÜV เลยแล้วเขาก็จะมีบอกแล้วเขาก็จะบอกสัญลักษณ์ว่าป้ายสีเหลืองอย่างเงี้ยคืออะไร แล้วมันก็จะมีบอกวันเดือนปี แต่ว่าตรงกลางตัวตรงกลางเลยอ่ะก็คือปีพศที่มันจะหมดอายุนะคะ ที่นี่เขาจะมีทั้งหมดหกสีหกสี หกสีสี สีเหลือง สีเขียว สีฟ้านะคะ สีชมพูแล้วก็สีน้ำตาล ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ประมาณนี้เราก็ถ้าไปต่อถ้ามันหมดปีสองสี่ ของรถคันที่ล่าสุดไปต่อมามันก็จะหมดปีสองสี่นะคะ ปีสองพันห้าร้อยเอ้ยปีสองพันยี่สิบสี่ ถ้าบ้านเราก็ตอนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าใช่ไหม ก็หมดประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอีกสองปีหมด หมดเดือนเมษาปีหน้าเอ้ยปีสองปีหกสิบเจ็ดนะคะ แต่ที่บ้านเราเขาก็จะต่อทุกปีใช่ไหมคะ ก็มีค่าปรับไปค่าปรับก็โดนไปประมาณยี่สิบกว่ายูโร พันกว่าบาท ก็โอเคครั้ง คือครั้งแรกเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่า ต้องทำยังไงมั่งแต่ทีนี้ครั้งนี้เรารู้แล้ว มันก็เอาประสบการณ์ความผิดพลาดจากของเรานี่แหละค่ะไปสอนตัวเราเองในปีต่อๆไปเราจะได้จำ พอไปต่อเสร็จมาปุ๊บเราก็มาดูในข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตนะคะว่าเป็นยังไง เราต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างมันก็ทำให้เรารู้บางที ถ้าเรามาอยู่ที่เนี่ย ถ้าอยู่คนเดียวโอเค มันก็จะลำบากแต่ว่า เราก็ต้องศึกษาเนาะอยู่ใหม่ๆมันก็ไม่มีใครรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างหรอกค่ะ มันก็ต้องหาถาม ถามคนถามผู้รู้หาในอินเทอร์เน็ต ถ้าเราไม่รู้เราก็คือถามนะคะ ถามอย่างเดียว ไม่ต้องไม่ไม่ต้องอายนะคะ ถามถามอย่างเดียว แต่ทีนี้แต่ดีอย่างหนึ่งที่แฟนให้เราทำเองก็คือเราจะได้รู้ ว่าเราต้องทำอะไรมั่งไม่ต้องพึ่งเขาไปตลอด คือบางทีถ้าเราพึ่งเขาเราก็ไม่รู้เลยเพราะปกติก่อนหน้านี้แฟนเป็นคนต่อทะเบียนรถตลอดแต่ทีเนี้ยพอหลังๆมาเราเป็นคนใช้รถไง แฟนเขาไม่ได้ใช้รถคันนี้แล้วใช่ไหมคือเราใช้อยู่คนเดียว เราก็ไม่ได้สังเกตแล้วเขาก็ลืม อืมเขาก็ลืมเราก็ไม่รู้ ก็เลยเอาเอารถไปตรวจที่เอารถไปเช็คสภาพก่อนทีแรกอะ พอดีว่าเบรกมันไม่ดีนะคะ เอารถไปเปลี่ยนเบรก ที่ร้านรถเขาก็เลยบอกว่าอ้าวรถเธอทะเบียนรถหมด ก็เลยมา โทรแจ้งที่ขนส่งว่าเดี๋ยวฉันจะเอารถไปต่อทะเบียนนะ ก็ทำเรื่องเอง ก็โอเคค่ะผ่านไปได้ด้วยดีทำได้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าต่อทะเบียนรถที่นี่ทำยังไงบ้าง ข้อมูลแต่ละเขตก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต่อทะเบียนรถที่นี่ก็คือจะต้องทำทำเรื่องนัดหมายก่อนแล้วก็รถไปต่อ รอไม่นานใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีค่ะ สิบห้านาทีก็เสร็จเรียบร้อย กินต่อ อืม ใส่มะขามเปียกไปด้วยนะเนี่ยต้มน้ำไก่เนี่ย ต้มไก่นะคะ ต้มกระดูกไก่ใส่มะขามเปียกไปด้วยมันจะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็เติมมะนาวลงไปใส่พริกป่น แซ่บหอม หอมพริกป่น มันจะกระเด็นไหมเนี่ย วางใส่ในกล่องไม่ได้ไม่สุภาพนะคะ เพราะว่าเรากินคนเดียวเนาะ แฟนกับลูกวันนี้ทำข้าวผัดให้เขานะคะ ข้าวผัดไก่ ข้าวผัดไก่ใส่ผักรวมใส่แครอทใส่หอมแล้วก็ใส่ไอ้ถั่วงอก ใส่ถั่วลันเตา แต่ว่าถ้าเป็นผัดแต่ไก่แล้วก็ให้เขากินกับข้าวอย่างนี้มันก็ เขากินไม่ค่อยอันนี้นะแต่ว่าเป็นข้าวผัดอะคือเขากินดี เขาชอบกินกัน วันนี้ลูกชายยังไปโรงเรียนอยู่นะคะ ไป โรงเรียนอนุบาล แต่ว่าโรงเรียนประถมมัธยมเขาปิดกันหมดแล้ว เขาปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมสองอาทิตย์ แต่เด็กเล็กก็ปิดหนึ่งอาทิตย์ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมเพราะว่า หยุดวันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ ชดเชยนะคะวันพุธด้วย วันอังคารก็เปิดปกติ วันนี้ก็ยังไปอยู่ อาทิตย์นี้แดดดีนะคะ แต่ว่าแค่อยู่ในบ้านน่ะเย็น แต่อากาศข้างนอกดีมีแดดวันนี้ เมื่อวานก็อากาศดี ช่วง ต้มกระดูกจริงนะเนี่ย เพราะเนื้อมันเลาะเอามาตำเอามาทำลาบ เลาะเนื้อเอามาสับสับสับทำลาบไก่บ้านเนาะ มันเหนียวมันทำอะไรไม่ได้แล้วไง มันก็มาทำอย่างนี้แหละ หรือไม่งั้นก็ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ ไม่งั้นก็ ต้มจิ้มน้ำจิ้ม เปื่อยแล้วเนี่ย มา กินง่าย คลิปนี้ก็จบกันไปด้วยลาบไก่นะลาบไก่วันสงกรานต์ อ้าวอิ่มแล้วเนาะ ข้าวต้องเยอะดูสิเนี่ย กินกับเกลือไปแล้วไงข้าวใบเกลือไปแล้วค่ะ อืม หก นึ่งจนพูนกระติบอ่ะ บ่ายเกลือไปปั้นหนึ่งหิว กับข้าวไม่ทันเสร็จนะคะข้าวมันสุกร้อนๆเนาะแล้วก็ เฮ้ยอยากกินข้าวโรยเกลือก็เลย โรยเกลือกินเลย โอเคค่ะแล้วติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะมีอะไรอยากให้ทำอะไรก็เขียนมาใต้คลิปใต้คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะเป็นคลิปน้องใหม่เนาะ โอเคค่ะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า